สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งสำนักงานกิจการยุติธรรมเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ร้านค้าเนี่ยนะครับมีการนำเอารีวิวจากลูกค้าไปเปิดเผย ในคลิปนี้เนี่ยมาเตือนกันนะครับว่าการรีวิวของลูกค้าเนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ ผู้ประกอบการร้านค้าจะต้องระวังการนำไปเปิดเผยข้อมูลนะครับเพราะอาจจะสุ่มเสี่ยงกระทำผิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้เราลองไปดูในรายละเอียดของกฎหมายกันนะครับ ในข้อมูลตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยควรจะรู้นะครับว่าการนำเอาข้อมูล การรีวิวจากลูกค้าไปเปิดเผยแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอาจจะผิดกฎหมายได้นะครับ แล้วทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลที่ระบุตัวตนได้มีอะไรบ้างนะครับเช่น ชื่อนามสกุลนะครับบัญชีผู้ใช้อันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ระบุตัวตนได้นะครับชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนนะครับหรือภาพถ่ายของเขานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่อีเมลอันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถระบุตัวตนของเขาได้นะครับทีนี้3ลักษณะการกระทำความผิดนะครับก็คือ1เนี่ยมีการเผยแพร่คอมเมนต์รีวิวโดยที่ไม่ได้ปิดรูป หรือ ไม่ได้ปิดชื่อของลูกค้าเพราะนั้น การไปเผยแพร่คอมเมนต์รีวิวโดยไม่ปิดรูปไม่ปิดชื่อลูกค้านะครับ 2. นำรูปลูกค้าไปใช้เพื่อประโยชน์อื่นๆนะครับ 3. เก็บข้อมูลลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ก็เป็นลักษณะของการกระทำความผิดนะครับไปเผยแพร่คอมเมนต์รีวิวไม่ปิดรูปไม่ปิดชื่อ การนำรูปของลูกค้าไปใช้ประโยชน์อื่นการเก็บข้อมูลลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับทีนี้ถ้ากระทำความผิดในบทลงโทษทางกฎหมายนะครับโทษทางแพ่งตามมาตรา 77 ก็คือจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เจ้าของข้อมูลนะครับส่วนโทษทางอาญาตามมาตรา 79 ก็คือ กรณีทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีใช้ข้อมูลเพื่อแสวงหา ประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน1ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทีนี้ข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำข้อที่เรา จะต้องระวังสำหรับผู้ประกอบการและบุคคลทั่วไปก็คือ1เราจะต้องขอความยินยอมก่อนที่จะเก็บข้อมูลนะครับจะต้อง นะครับ เพราะนั้นต้องขอความยินยอมในการเก็บข้อมูล ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ในการที่เราเก็บข้อมูล และก็จะต้องได้รับความยินยอมก่อนเสมอนะครับ2เนี่ยจะต้องรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่เราได้มา โดยมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการรั่วไหลนะครับ 4. ใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ ใช้ข้อมูลเฉพาะตามวัตถุประสงค์ที่เราได้แจ้งเอาไว้กับเจ้าของข้อมูลเท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้ในเรื่องอื่นนะครับ 4. ลบข้อมูลเมื่อไม่จำเป็น เมื่อหมดความจำเป็นในการใช้งาน หรือเจ้าของข้อมูลถูกถอนความยินยอมนะครับ 5. ระมัดระวังการแชร์ข้อมูลของผู้อื่น การแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยถือเป็นการละเมิดกฎหมายนะครับ